สวัสดีครับ มีคนถามหลายคนนะครับ วันนี้เรื่องกล่องสุ่มนะของแม่ค้าออนไลน์ คนตามหลักล้าน วันนี้เป็นไงนะครับ ผมเคยบอกแล้วก็กล่องสุ่มนะมันมีความเสี่ยงต่อผู้บริโภคสคบก็ประกาศเตือนแล้วอย่าไปยุ่งกับกล่องสุ่ม นะเพราะอะไรเพราะมันเป็นลักษณะการโฆษณาที่ให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน ไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภค สุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายสคบนะมาตรา 22 มาตรา 27 มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน นะก็บอกแล้วอย่าไปยุ่งสุดท้ายเป็นไง ผู้เสียหายเต็มบ้านเต็มเมืองนะรอคิวขอเงินคืนบ้างอะไรบ้างได้ของ อะไรใกล้หมดอายุบ้างอะไรบ้าง นะครับนะ เครื่องสำอางนะเคาน์เตอร์แบรนด์ก็กลายเป็นอะไรนะแบรนด์ตามตลาดนัด นะครับนะ ถึงแม้แม่ค้าออนไลน์จะมาพูดว่ากล่องสุ่มไม่ใช่กล่องสั่งนะครับอย่าลืมนะครับ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคนะครับการทำธุรกิจต้องเป็นธรรม นะต้องเป็นธรรมกับผู้บริโภคไม่เอาเปรียบต้องมีมาตรฐานในการให้บริการในการขายสินค้าไม่ใช่ว่าจะยัดอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับสคบฟังผมอยู่นะออกมาดำเนินการนะ ป้องกันสิทธิของประชาชนด้วยฝากไว้แค่นี้ครับ